การ walk in ฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนพี่น้อง มีความคิดเห็นยังไงเอาจริงๆ walk in หรือไม่ walk in วันดีคืนดีคุณหนูอนุทินบอกว่าเอ้ย walk in มาฉีดกันเลยนะใครลงทะเบียนไม่ได้หรือลงทะเบียนแล้วเนี่ยไม่มาฉีดเนี่ยก็สละสิทธิ์ไปนะให้คนที่ walk in เนี่ยเขามาฉีดแทน นะพอออกไอเดียนี้ประมาณ 3-4 วันนะลูกพี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็เบรกซะโอ้โหล้อปัดเลยบอกว่า ไม่ให้ walk in นะ ให้ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมเหมือนเดิมไอ้ฉีดวัคซีนเนี่ยไม่ได้ นะครับ ให้เหตุผลบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นการกระจุกของประชาชนและจะเกิดการแพร่เชื้อเกิดขึ้นได้และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าความไม่พร้อมของสาธารณสุขของบุคลากรทางด้านการแพทย์ด้วยที่จะรองรับประชาชนมาฉีดวัคซีนก็เลยยังไม่อยากให้เปิด walk in รู้สึกยังไง รู้สึกยังไงกับตกจุดตรงเนี้ย walk in หรือไม่ walk in ลูกน้องกับเจ้านายเนี่ยไม่คุยกันเลยผมก็เลยแนะนำว่าเฮ้ย คุณหนูนะ ว่างๆเนี่ยนะครับคุณหนูก็ มีเวลาว่างก็ชวนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปนั่งคุยจิบน้ำชาไปนั่งคุยกันบ้างนะเพราะว่าที่ผ่านมารู้สึกว่าท่านไม่ได้คุยกันเลยหรือไงการทำงานเนี่ยนะครับของรัฐบาลเนี่ยไปคนละทิศละทางตั้งแต่แรก อันนี้ต้องยอมรับ ทำไมเขาต้องมีครม.ทำไมรัฐบาลต้องทำงานร่วมกับกระทรวงต่างๆประสานงานกันอย่างเป็นเขาเรียกว่าทีมเวิร์กหรือการทำงานแบบมืออาชีพเพราะนี่คือการทำงานบริหารราชการแผ่นดินบริหารประเทศ แต่ที่ผ่านมานะตั้งแต่เป็นรัฐบาลคุณเห็นไหมทำงานคนละทิศละทางประยุทธ์ไปอีกทางสบคก็ไปอีกทางคุณหนูอนุทินเนี่ยยิงแล้วใหญ่เลยก็ไปอีกทางนึงไม่เคยพูดจาภาษาเดียวกันเลยพูดกันคนละเรื่องคนละความหมายเข้าใจกันคนละทางกันตลอดเลย และสุดท้ายอ่ะ ไม่ต้องเอาเป็นรัฐบาลหรอกเอาเป็นแค่บริหารหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยก็เจ๊งแล้ว บริหารบริษัทเนี่ยนะ ถ้าเจ้านายกับลูกน้องไม่คุยกันเนี่ยก็เจ๊งแล้ว คุณไม่ต้องเอาอื่นไกลไม่ต้องไปถึง1ปี2ปีเอาแค่ 3-4 เดือนนะ1ไตรมาส1 quarter เนี่ยบริษัทก็เจ๊งแล้ว มันไม่เจ๊งได้ไงก็การทำงานเนี่ยนะครับคนละทิศละทางเลยนโยบายมาอีกแบบคุณวิ่งไปแบบนึง นโยบายมาซ้ายคุณไปขวา นโยบายบอกให้เดินหน้าคุณบอกถอยหลัง คุยกันไม่รู้เรื่อง เพราะไม่อยากคุยแต่ต่อหน้าสื่อเนี่ยโอ้ยกอดยิ้มกันดูดปากกันจวบจวบจวบบอกว่าโอ้ยเรา นะ ความรู้สึกกันดีรักใคร่กลมเกลียวประสานงานกันตลอด แต่ข้อมูลที่ออกมาจากสื่อคุณหนูอนุทินดันเต็มเกียร์เลยบอกว่า walk in walk in นะ walk in walk in ในส่วนของคุณหนูผมเห็นด้วยในการ walk in ฉีดวัคซีนเห็นด้วยครับ ผมเห็นด้วยและผมไม่เห็นด้วยกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ ไม่เห็นด้วยเลย อันนี้เราไม่ได้ไปพูดว่า เกี่ยวกับวัคซีนปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยนะอันนี้เกี่ยวกับวัคซีนอย่างเดียวเลยว่าวันนี้เนี่ยเราต้องรณรงค์ให้ประชาชนเนี่ยฉีดวัคซีน นะ และวัคซีนต้องเป็นตัวที่ปลอดภัยที่สุด ที่ประชาชนมีความเชื่อมั่นที่สุด วันนี้เนี่ยเปิดให้ walk in ถูกแล้ว หากแต่เปิดให้ walk in เนี่ยก็เพราะประชาชนคนที่ยังไงคนที่อยากฉีดวัคซีนก็เยอะ ไอ้คนที่ไม่อยากฉีดวัคซีนก็รอตัวที่ปลอดภัยก็เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถกะเกณฑ์ได้เลยว่าคนที่ลงหมอพร้อมเนี่ยอยากไปฉีดหรือไม่ไปฉีดเราเดาใจประชาชนไม่ถูกว่าไอ้คนที่ลงทะเบียนในหมอพร้อมเนี่ยอยากฉีดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคนที่อาจถ้าเราเปิดให้ walk in เนี่ย เขาอยากจะไปฉีดกี่เปอร์เซ็นต์ผมถามว่ารัฐบาลเนี่ยกะเดาถูกไหมก็ไม่ถูก แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยถ้าเปิดเสรีให้ walk in เข้าไปเนี่ยแล้วคุณกลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์ไปกระจุกตัวเนี่ย แค่จุดตรงเนี้ย แค่ว่ากลัวว่าเขาเนี่ยจะเป็นเข้าไปรวมตัวกันเยอะๆเนี่ย เลยไม่เปิดให้ walk in ผมว่ารัฐบาลเนี่ยโอ้โหมันแทบ คือมีสมองมีหัวไว้ตั้งบนบ่าจริงๆถ้าคุณกลัวว่าประชาชนเนี่ยเขาจะ walk in เข้าไปฉีดเยอะ อันนั้นคือเรื่องดีเพราะเราต้องการรณรงค์ให้ประชาชนไปฉีดเยอะ แต่วันนี้ประชาชนบางกลุ่มเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็กลัว แต่ถ้าประชาชนกลุ่มที่เขาไม่กลัวแล้วเขาอยากจะไปฉีดแล้วเขาเดินไปฉีดได้เลยอันนั้นก็คือการรณรงค์ ทางตรงเลยไม่ใช่ทางอ้อมให้ประชาชนเนี่ยไปฉีดวัคซีนใครยิ่งฉีดเยอะภูมิคุ้มกันประเทศ ภูมิคุ้มกันหมู่มันก็เยอะส่วนใครยังกลัวรอให้ไม่กลัว รอให้วัคซีนตัวปลอดภัยมาก็ไปฉีด มันก็โอเคแต่วันนี้ต้องรอหมดเลยลงหมอพร้อมลงเป็น10 20รอบลงเป็น 3-4 วันยังลงกันไม่ได้ เหตุผลเดียวของนายกรัฐมนตรีคือกลัวว่าประชาชนจะไปออกันเยอะทำไมคุณไม่กำหนดจุดล่ะ ว่าฉีดจุดนี้วันหนึ่งไม่เกิน400คนวันหนึ่งไม่เกิน100คนว่าถ้าเกินนี้มันจะเป็นคลัสเตอร์ แต่อย่างน้อยประชาชนก็ตบเท้ามาฉีดเองมันทำให้การระบายวัคซีนเนี่ยมันระบายได้เร็วถูกไหมการฉีดวัคซีนก็ฉีดได้จำนวนเยอะขึ้น ประชาชนก็ได้รับวัคซีนเยอะขึ้นส่วนคนที่กลัวพอเขาเริ่มมีความมั่นใจเนี่ยเขาก็จะเดินตบเท้ามาฉีดเอง ผมมองว่ามันเป็นเชิงบวกหมดเลยแต่เหตุผลผมอ่านในหน้าข่าวหลายๆข่าวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเบรกไม่ให้ walk in มีอยู่อย่างเดียวคือกลัวความไม่พร้อมของ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอ้าววันนี้นะโควิดเข้ามาเกือบ2 ปีคุณยังไม่พร้อมอีกเหรอ วันนี้จะพร้อมไม่พร้อมก็ต้องทำแล้วครับ ถูกไหมเพราะมันช้า การนำเข้าวัคซีนช้ามารอบหนึ่งแล้วการฉีดเนี่ยคุณยังต้องมาช้าอีกเนี่ยผมว่ามาสาหัสแล้วนะ แล้วคุณมาเบรกอย่างนี้อีกบอกว่าเนี่ยความไม่พร้อมของสาธารณสุขไม่พร้อมก็ต้องพร้อมล่ะครับวันนี้อันนั้นคือ1 2การที่จะกลัวว่าประชาชนจะมาออกันจำนวนเยอะๆเนี่ยคุณก็จำกัดสิครับจุดหนึ่งกี่คนต่อวันจุดหนึ่งกี่คนต่อวันกระจายไปสิครับตั้งไปกี่จุดก็กระจายไปสิครับผมว่ามันเป็นการดีอีกที่ประชาชนกล้าเดินเข้ามาฉีดวัคซีน แต่วันนี้เนี่ย ลูกน้องบอก walk in มาเลยนะพอไม่พอไม่ว่า ถูกไหม เพราะวันนี้รัฐบาลไม่ต้องกลัวว่าวัคซีนพอหรือไม่พอถ้าไม่พอ กับการที่ประชาชนเดินเข้ามาฉีดถือว่าเป็นนิมิต ที่ดีมากๆเลย นั่นหมายความว่ารัฐบาลต้องรีบเอาวัคซีนเข้ามาเยอะๆถ้าไม่พอเนี่ยดีกว่าเหลือ ถูกไหม และผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคิดได้ยังไงหนึ่งกลัววัคซีนไม่พอกลัววัคซีนไม่พอนี่คือการบ้านของรัฐบาลซึ่งต้องมีให้พอถูกไหม แล้วถ้าไม่พอเนี่ยมันดีเพราะประชาชนมาฉีดกันเยอะเอาสองกลัวเป็นคลัสเตอร์ก็กำหนดจุดไปสิว่าแต่ละจุดเนี่ยให้ฉีดได้ไม่เกินกี่คนต่อ1วัน และ3บุคลากรทางด้านการแพทย์กลัวว่าจะน้อยก็เตรียมกันให้พอสิครับโควิดเข้ามา2 ปีแล้วเนี่ยคุณยังบอกว่าบุคลากรการแพทย์ไม่พออีกมันพูดไม่ได้มันคือความล้มเหลวของรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ย3เหตุผลที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอ้างฟังไม่ขึ้น และถ้าคุณอ้างอย่างนี้นะไม่ว่าคุณอยู่ประเทศไหนคุณเป็นผู้บริหารประเทศไหนเนี่ย คุณสอบตกเลย คุณล้มเหลวเลยในการรับมือกับโรคโควิด โรคระบาดขนาดนี้ต้องการมืออาชีพ ต้องการ เขาเรียกว่าอะไรนโยบายที่ คิดแล้วทำเลยไม่ใช่รอ รอแล้วไม่เท่าไหร่นะคิดโน่นคิดนี่คิดเยอะคิดไปเรื่อยคิดไปโน่นคิดโดยไม่เอาเหตุผลประกอบสุดท้ายประชาชนไม่ได้ฉีดวัคซีนเกิดอะไรขึ้นครับ เกิดอะไรขึ้นก็ตายต่อวันเนี่ยคุณดูสิวันนี้30กว่าคนเมื่อวานเกือบ30คนตายทุกวัน ก็เพราะรอไง ก็เพราะอย่างนี้ไง ผมเลยวันนี้ผมเห็นด้วยกับคุณหนูอนุทินเห็นด้วยเต็มๆเลย แต่ผมไม่เข้าใจประยุทธ์จันทร์โอชา ว่าเหตุผลตรรกะคุณเนี่ยกลัวแค่ทัวร์ลงเหรอ ถึงเบรก walk in น่ะ ผมถามจริงๆวันนี้หมอพร้อมเนี่ยมันลงกันได้ กันทุกคนซะที่ไหนอ่ะ บางคนลงกันอาทิตย์2อาทิตย์ยังไม่ได้กันเลยเนี่ยสิทธิ์เนี่ย แล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะแอปพลิเคชันหมอพร้อมเนี่ย ประชาชนทุกคน ไม่ใช่ว่าลงได้ทุกคนนะครับบางคนไม่มีมือถือลงได้ไหมก็ลงไม่ได้ มันมีข้อจำกัดเยอะแยะเลยแต่วันนี้ถ้าประชาชนคนไหนพร้อมจิตใจพร้อมอยากจะฉีดเดินเข้าไปฉีด walk in เข้าไปฉีดได้เลยมันจะไม่เป็นการดีเหรอครับ ถูกไหม มันจะเป็นการดีไหมอ้าวผมถามทุกคนวันนี้ walk in กับไม่ walk in เนี่ย คุณเลือกอันไหน เอาจริงๆถ้าคุณคิดว่าวัคซีนที่เข้ามาเป็นไฟเซอร์ก็แล้วกัน เป็นโมเดอร์นาก็ได้ คุณคิดว่าการเปิด walk in กับการจองอย่างเงี้ยผ่านหมอพร้อมเนี่ยคุณ happy แบบไหนมากกว่า happy แบบไหนมากกว่า แบบหมอพร้อมนะกับ walk in พร้อมแบบไหนครับชอบแบบไหนมากกว่าอย่างนี้ดีกว่า ชอบแบบไหนมากกว่า ถูกไหม ผมว่าประชาชนเนี่ยคงอยากที่จะเข้าไปเหมือนต่างประเทศคุณเห็นไหมนักท่องเที่ยวเนี่ยนะถ้าไปเหยียบประเทศเขาอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะ ไปถึงเนี่ยฉีดได้เลยนะ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนไม่จำเป็นต้องอะไรเพราะยังไงฉีดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับมันปลอดภัยไงปลอดภัยกับคนใกล้ตัวปลอดภัยกับตัวคุณปลอดภัยกับทุกคนและมันได้กับทุกคน เพราะมันเป็นวัคซีนที่เขาเรียกว่าอะไรป้องกันประชาชนเนี่ยแบบหมู่ฉีดแบบหมู่เนี่ยนะเวลาอยู่รวมกันเยอะๆเนี่ยก็ปลอดภัย นะครับปลอดภัยตัวคุณเองแล้วแหละลำดับแรกกับครอบครัวคุณด้วย แล้วใครอยากฉีดก็ฉีดใครไม่พร้อม นะอยากรอไฟเซอร์ก็รอก็ไม่เห็นเป็นไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับจำนวนผู้ฉีดเนี่ยเรารณรงค์ทำให้ประชาชนฉีดวัคซีนได้เยอะขึ้น วันนี้มานั่งทะเลาะกันฉีดวัคซีนไม่ฉีดฉีดไม่ฉีดกลัวไม่กลัวอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาอันนี้คือปัญหาคือความกลัวอะไรใหม่ๆเนี่ยนะฮะ ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นวัคซีนเพิ่งเข้ามาโควิดเพิ่งเข้ามาก็กลัวทั้งนั้นแหละครับ กลัวกันทั้งนั้นแหละ แต่วันนี้เนี่ยการบริหารความเสี่ยงของรัฐบาลเนี่ยยังบริหารกันไม่เป็น ลูกน้องไปทางนายกก็ไปทาง คิดกันไม่ตรงกัน พอมาถึงระบบโอเปเรตระบบปฏิบัติการก็ เละเทะไปหมดเลย เอาสุดท้ายคุณหนูอนุทินก็ต้องฟัง หัวหน้า ฟังประยุทธ์จันทร์โอชาทำอะไรไม่ได้ ถูกไหมไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้งที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขควรจะกุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดในการบริหาร อำนาจเนี่ยควรอยู่ในมือของคุณหนูอนุทินเนี่ย 100% ถูกไหมเพราะสุดท้ายแล้วคุณหนูอนุทินก็โดนด่า ถูกไหมจะช้าจะเร็วช้าก็โดนด่า เร็วไปไม่รอบคอบก็โดนด่า ถูกไหมแต่วันนี้หากแต่อำนาจต่างๆมันไม่ได้อยู่ในมือของคุณหนูอนุทินโดนด่าที่หายด่าทุกวันนะ สุดท้ายเนี่ยจะแสดง ความคิดเห็นอะไรเนี่ยต้องรอนายกก่อน ต้องรอเพราะฉะนั้นการรอเนี่ยมันไม่ทันกิน กับโรคระบาดโควิด -19 เนี่ยมันไม่ทันกิน ประชาชนดูดิสาหัสกับการรอเนี่ยคุณดู ตายกันเป็นรายวันอันนั้นไม่เท่าไหร่อดตายกันเป็นรายวันคุณเห็นไหม วันนี้นะประชาชนนะ ในบ้านนอกคอกนาเนี่ยนะในต่างจังหวัดนี่เขาหากินกันไม่ได้นะกระทบกันไปหมดนะ รายได้เนี่ยไม่เข้ากระเป๋าตังเลยไม่เข้ากระเป๋าเงินเลยเนี่ยวันต่อวันเนี่ย วันนี้คนที่นะครับ มีอาชีพส่วนตัวกลับกลายมาเป็นพนักงานรับจ้างกันหมดแล้ว เพราะอาชีพส่วนตัวมันเจ๊ง มันไม่สามารถทำเงินทำทองหาเงินหาทองเข้ากระเป๋าได้ หากแต่ต้องออกมาเป็นลูกจ้างน่ะ คุณเห็นไหมอย่างคุณเบิร์ตพิทยาที่ออกมาขับแกร็บน่ะ ก็เพราะแบกรับภาระ ธุรกิจส่วนตัวไม่ไหว เอาสุดท้ายพอแบกรับภาระธุรกิจส่วนตัวไม่ไหวก็ออกมาเป็นลูกจ้าง ดีกว่า ไม่มีต้นทุน ไม่มีความเสี่ยง เหนื่อยหน่อย ไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี แต่มีเงินกรอกมีข้าวสารกรอกหม้อ มีเงินจุนเจือครอบครัว ถูกไหม วันนี้อ้าวปฏิเสธได้ไหม ทุกคนอ่ะ จะไม่ได้รับผลกระทบอ่ะ หากินยังแทบกันไม่ได้ยืมใครหันไปยืมตังใครเนี่ยคนใกล้ตัวเนี่ยนะญาติพี่น้องเนี่ยไม่รู้จักกันหมดแล้ว ยืมกันไม่ได้หรอก ยืมญาติยืมพี่ยืมน้องยังยืมกันไม่ได้เลย แล้วคุณจะไปยืมใครยืมเพื่อนเหรอไม่มีทาง วันนี้หากแต่ต้องพึ่งตัวเองอ่ะ ถูกป่ะ เพราะว่าคนรอเราอ่ะรอเงินจากเราอ่ะรอรายได้จากเราลูกอ่ะรอกินข้าวเมียรอกินข้าวอยู่เขาไม่มีตังค์กินข้าว ก็ต้องรอความหวังจากเรา ผลกระทบอ่ะทุกครอบครัว บางคนสบายโอ้มีการมีงานทำนะเงินเดือน10,000 20,000ชะล่าใจ นะ ชะล่าใจ คิดว่าตัวเองเนี่ยเลือกได้ในสภาพเศรษฐกิจอย่างนี้เดี๋ยวออกงานนี้ไม่ชอบแล้วหนักเกินไป เตือนเลยนะครับวันนี้ถ้าใครออกจากงานเนี่ยคุณเตือนเลย นะผมเตือนคุณไม่ใช่คุณเตือนผมเตือนคุณเลยว่าคุณทำงานบริษัทคุณบริษัทเดิมให้นานๆเลย อย่าหลงลำพองว่าวันนี้เราสบายแล้วนะเราไม่มีความเสี่ยงอะไรเลยมีเงินเดือนแล้วสบายโอ้ พอออกเปลี่ยนงานคุณจะรู้เลยว่านรกมีจริง เพราะความไม่แน่นอนก็คือความไม่แน่นอน คนเลือกงานก็ลำบากเห็นไหมคุณเบิร์ตพิทยาไม่ได้เลือกงาน คนที่บ่นว่างานเก่าหนักเลือกเกินทนไม่ได้เพื่อนงานเพื่อนอะไรนะ ที่ เพื่อนร่วมงานก็เข้ากันไม่ได้คุณเตรียมตัวตายได้เลยครับคนแบบนี้แหละจะอยู่ในสังคมยากที่สุด นะคิดว่าตอนนี้สบายแล้ว มันไม่ได้มองหรอกว่าเดือนหน้า2เดือนหน้าหรือปลายปีหน้าคุณจะอดตาย นะครับแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆคุณไม่เชื่อคุณ ไม่เชื่อผมคุณดูดิถ้าใครเปลี่ยนงานตอนนี้นะบรรลัย ส่วนคนที่ตกงานส่วนมากที่เป็นนายทุนที่เป็นเจ้าของกิจการก็จะเปลี่ยนมาเป็นลูกจ้าง เพราะบริหารความเสี่ยงได้ตัวเองไม่ต้องเสี่ยงหากินเป็นรายวันจบ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถึงบอกว่าต่อให้เจ้านายคุณนะไล่คุณนะตะเพิดคุณนะคุณอย่าออกนะจากงานนะ คุณจะรู้ว่านรกมีจริงเพราะตอนนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยเดือน5เดือน6คุณลองเปรียบเทียบกับเดือนมกราต้นปีดิ ความสาหัสนะของสภาพเศรษฐกิจของมกรากับเดือนนี้เนี่ยแตกต่างอย่างกับฟ้ากับเหว เดือน5เดือน6กลางปีนี้เนี่ยกลางปี64เนี่ยสาหัสมากๆเลยนะครับ ต่อให้ผ่านนะโควิดระลอกที่3ไปได้เนี่ยนะ สภาพเนี่ยของประเทศไทยก็ไม่ใช่คนแล้ว มันกึ่งคนแล้วมันเหมือนผีเดินได้แล้ว แล้วต่อไปจากนี้เนี่ยนะโอเค อาจจะได้รับการช่วยเหลือการเงินกู้มา 700,000 ล้านอาจจะบรรเทาได้แค่ 4-5 เดือนแต่พอหลัง 4-5 เดือนที่แจก 700,000 ล้านหมดแล้วก็ คราวนี้เนี่ยประเทศไทยก็เป็นผีเต็มตัวแล้วคุณไม่เชื่อคุณลองดู คอยฟังคำผม แล้ว 4-5 เดือนเรามา เจอกันอีกทีก็ได้รับรองรัฐบาลกู้เพิ่ม กู้อีก ตราบใดที่ยังมีอำนาจเนี่ยกู้อีก ไม่สนใจ ประชาชนพูดอะไรไม่ได้ยินประชาชนพูดเหรอไม่เป็นไรบนไปประชาชนส่วนน้อย นะส่วนน้อย ก็เห็นโพลไหมล่ะ โพลเนี่ยของที่ไหนนะที่บอกว่าเนี่ยรัฐบาลเนี่ยออกมาตรการการเยียวยาโควิดเนี่ย เยาวชนอายุ 18 ปีขึ้นไปพอใจมากเลยกับการเยียวยาของรัฐบาลครั้งนี้เนี่ยโอ้โหไปทำโพลมาจากที่ไหน นะครับไปทำโพลมาจากที่ไหน ประชาชนเนี่ยอายุ 18 ปีขึ้นไปมีความพึงพอใจในการเยียวยา นะผลกระทบจากโควิด -19 ของรัฐบาลเป็นที่สุด นะฮะดูนะครับ อันนี้บางคนก็บอกว่า fake news หรือเปล่า fake news หรือไม่ก็ไม่รู้ลองดูลองเสพข่าวกันดูแล้วกันแต่นี่ผมหยิบยกมาพูดให้ฟัง นะว่ามันเป็นจริงอย่างที่ข่าวที่มันแชร์กันในโลกโซเชียลหรือเปล่า นะฮะ เนาะดีไหม